สวัสดีครับ วันนี้ เจ็ดแปดเก้า Pro ขอเสนอวิธีสร้างรายได้ผ่านทางลิงก์รับทรัพย์ง่ายๆนะครับ เพียงไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้น เพียงท่านกดปุ่มที่ลิงก์รับทรัพย์ด้านล่างที่หน้ากระเป๋าตังค์ กดปุ่มแชร์ลิงก์และคัดลอกลิงก์นะครับ ตามช่องทางที่ท่านต้องการจะแชร์ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook YouTube หรือช่องทางอื่นๆนะครับผม ยิ่งแชร์ต่อมากก็ยิ่งได้มากนะครับ เพียงเท่านี้รายได้จากการเล่นของเพื่อนๆที่ท่านชวนมาก็จะกลายมาเป็นค่าคอมมิชชั่นของท่านอย่างง่ายดายครับ และเมื่อท่านต้องการถอนรายได้ ท่านสามารถใส่ยอดที่ต้องการถอน แล้วกดยืนยัน หลังจากนั้นระบบจะแจ้งว่าทำการถอนค่าคอมสำเร็จเรียบร้อยครับ ซึ่ง เจ็ดแปดเก้า Pro ของเราให้ค่าคอมมิชชั่นสูงถึง หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อย่ารอช้า คลิก Copy แชร์ลิงก์เพียงเท่านี้ ท่านก็อาจจะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่แบบไม่ทันตั้งตัวครับ